สวัสดีค่ะ Japlesaiha พาม่วนนะคะ เป็นพรือ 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 เป็นเยอะไหมคะ ออกมาหากัดคนโน้นกัดคนนี้ อืม เอ่อ มี มีการไปเว้าให้เขาอีก โอ้ย ลอกเลียนแบบเว้าให้เขาอีก ไปเว้าให้เขาละเฮ็ดหยังล่ะค่ะ หืม คุณผีปอบ ตาสวด เขียดตะปาด หาสวบผู้นั้นสวบผู้นี้ อย่านะ อย่านะ อ่า อย่ามาพูดอย่างนี้นะคะ คุณผีปอบตาสวดเขียดตะปาด อย่ามาหาพูดให้คนอื่นเขา อืม หาจิกคนโน้นจิกคนนี้ เงินน่ะแต่ละบาทน่ะนะ เขาเอาไปเลี้ยงแมวเลี้ยงหมาน่ะได้บุญหมดค่ะ แมวกินแมวก็อิ่มนะคะ หมากินหมาก็อิ่มนะคะ หูตาสว่างมั่ง จะพูดให้ใครน่ะมีสมองและปัญญานะคะ ค่ะ พูดให้มันเป็นนะคะ คุณผีปอบตาสวดเขียดตาปาด ไปว่าเขาหัวล้านมั่งอะไรมั่ง อย่านะคะ ดูตัวเองมั่งสิ ฉันนึกว่าเขียดตาปาดตาสวดผีปอบ เออ หาจิกคนนู้นจิกคนนี้แล้วก็เข้ามาว่าให้ฉันอีก เออ เข้ามาพูดให้ฉันอีก อ่า ฉันเห็นนะ เออ ฉันแคปไว้อยู่ ไปว่าให้ฉันน่ะ อย่างงู้นอย่างนี้ อืม ยุ่งนี่นักรู้ไปหมดทุกเรื่องนะคะ อืม ผีปอบ ตาสวด เขียดตาปาด ไปหาพูดให้คนนู้นคนนี้เขาจิกคนนู้นจิกคนนี้ ไปเว้าจังสั่นเว้าจังซี่ เบิ่งสภาพเจ้าของแน่น่ะนะ เว้าแต่เขาว่าเขาอยากเด่นอยากดัง เอ้ย เว้าเพราะปานเจ้าของบ่อยากเด่นอยากดังเนาะ คุณผีปอบ ตาสวด เขียดตาปาด เอ้ย เงิดได้จั่งใด เออ สร้างกระแสไปเว้าพื้นเขาอยากดัง สร้างกระแสนี่แล้วคุณ อือ มึงดูคุณสิคะ อืม เออ ดูคุณสิ สร้างกระแสไหม สร้างไหมคะ เออ ผมไม่อยากดังหรอก แต่เบิ่งทุกมือนี่ แต่ละมือออกมาหานั่งด่าคนนู้นด่าคนนี้ พูดให้คนนู้นคนนี้จิกคนนู้นคนนี้ อืม ลอกเลียนเดิน เดิน อ่า ท่านู้นท่านี้ ตุ้งติ้ง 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 เพิ่นว่า เออ ถ้าให้เจอกันเราจะขอถ่ายใครเพิ่นว่า เออ ต้องถ่ายผมอยู่แล้ว หลงตัวเองไปหรือเปล่า บักผีปอบเขียดตะปาดตาสวด หืม หลงตัวเองไปหรือ หลงตัวเองไปหรือเปล่าคะ อืม ถ้าเป็นฉันนะ จะให้ขอถ่ายนะ จะขอถ่ายคุณหนุนใจบุญนะ ให้ ให้ ให้อาหารแมวอาหารหมาน่ะดีกว่า ไม่ขอหรอกเธอน่ะ เออ ขออะไร โอ้ย ผีปอบตาสวดเขียดตะปาด พี่ตะค้ำเว้า หาเว้าจิกคนนั้นจิกคนนี้ อืม มึงมาเว้าให้แม่กูตี เออ ปาทิโท เขาละใจดีปานนั่น หาเงินมาได้เขาก็ไปเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวปะติโธ่มาบอกว่าเลี้ยงหมาเลี้ยงแมว เออ มึงมาบอกบ่มาจิกหมาจิกแมวบ่เออ ฉันเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวคนหนึ่ง เนี่ยเห็นไหม มีเงินฉันก็ซื้ออาหารไปให้หมาให้แมวอยู่ข้างวัด มันไม่ได้บุญตรงไหน เออ ห่อไปให้มันกินน่ะ ห่อไปให้ทางนู้นมันกินน่ะ เห็นได้บุญไหม ไม่เห็นจะได้บุญอะไรตรงไหนเลย เออ มีแต่เขาได้กับเขาได้ เออ คุณตาสวด เออ ได้ยินไหมคุณผีปอบตาสวดเชียตาปาด พูดจิกคนนั้นจิกคนนี้ เออ แถมยังมาจิกฉันอีกนะ มาพูดให้ฉันเสียเสียหาย เสือกเข้าไปด้วยแหละ เออ ไปทำลายชื่อเสียงของฉันน่ะ เข้าไปไปว่าฉันนะ แจ้งความเท็จมั่ง เออ ไปว่าฉันหาเงินนะ ไปออกรายการดังๆ หาเงินมาเพื่อมาค้ายา ไอ้สันดานมึงดูหน้ามึงกับดูหน้าฉันหน่อยสิ เออ ดูใส่กันหน่อยสิ หน้าฉันนี่ มันเหมือนเหรอ มันเหมือนไหมหืม มันเหมือนหรือเปล่าคะ คุณผีปอบตาสวดเขียดตาปาด มันเหมือนไหมแล้วดูคุณสิ เพิ่นว่า เออ ว่าเขาสร้างกระแสอยากโด่งอยากดัง โอ้ยฉันฟังแล้ว ฉันหมั่นไส้ อืม ฉันหมั่นไส้ ฉันไม่เข้าข้างเธอหรอก ฉันเข้าข้างนู่นแหละ ตัวแม่ของฉันนู่นแหละ อืม วันนี้ฉันโมโหหมั่นไส้ ฉันจะออกมาด่า เออ ด่าอะไร ไม่ด่าหรอก เออ ด่าไปมันก็ มันก็นั่น เหมือนเดิม เพราะเธอมันชอบท้าทาย เออ มากหลาย ท้าทาย เออ มากไปเว้าให้ผู้นั้นผู้นี้เขา อ้างว่ามี เอฟ ซี ผู้นั้นผู้นี้ โอ้ย อ้างไปโลด ความจริงก็คือความจริง เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวมันบ่ได้บุญหม่องใด มันก็ได้บุญอยู่แล้วค่ะ หมาทุกคนก็เลี้ยงบ้านใดบ้านใดหลังใดบ่เลี้ยงหมาบ้านบ้านใดบ่เลี้ยงแมว อืม อย่าไปหาดูถูก อย่าไปหาบ่บ่มีค่า อย่าไปหาว่าสายพันธุ์เดียวกัน ประสาท สมอง ปัญญานิ่ม พูดมาได้ยังไงจะว่าคนอื่นด่าคนอื่นเขาอ่ะ ดูด้วยนะ บักผีปอบ เขียดตะปาด ตาสวด ดูตัวเองด้วย อืม บ้านคุณน่ะไม่เลี้ยงหรือหมาไม่เลี้ยงหรือแมว เออ ถ้าคุณถ้าไปเจอนะ เออ สายพันธุ์เดียวกันเลยแหละ เออ มาพูดอย่างนี้ ปาดที่โธ่ มาบอกให้แม่กู เออ ว่าเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวสายพันธุ์เดียวกัน อย่าไปแคร์นะคะ คุณแม่คนสวย ถ้าเจอคุณแม่กับมันหนูก็ถ่ายรูปกับคุณแม่นั่นแหละ ไม่ถ่ายลูกหรอก เออ กับผีปอบตาสวดเชียตาปาด หูกลางๆ หาเว้าให้ผู้นั้นผู้นี้ หูตี สั่นจรออยู่คันได้เว้าให้คุณนั่น เอ้ย คักแน่เนาะ เออ นางเบิ่งมาดูแล้ว เธอมาจิกฉันก่อนตั้งแต่แรก อืม ฉันน่ะ ก็เลยเคืองมา เออ เคืองมาเคืองมาจากที่ฉันไม่สนใจนะฉันเฉยๆอืมเห็นออกไปแต่ละที่เนี่ยไปเฮ็ดอันนั้นเฮ็ดอันนี้สวบผู้นั้นสวบผู้นี้ฉันก็บ่สนใจมาสวบฉันฉันก็เลยรับไม่ได้ค่ะคุณผีปอบตาสวดเขียดตะปาดอืมคุณรู้หรือเปล่าเฮ้ออย่ามาเล่นกับใครเพิ่นว่าอย่ามาเล่นกับใครโอ้ยมันก็คนเหมือนกันนั่นแหละเออสิเด่นสิดังมาจากไหนเพิ่นบอกว่าเออคนตามเพิ่นตั้งกี่คนเพิ่นว่าอืมแล้วไปพูดให้ตัวแม่ของฉันนะเออไปพูดให้เออตัวแม่ของฉันน่ะว่ามาสร้างกระแสหาคนติดตามโอ้ยจะบอกให้ชื่อเสียงเขาก็มีมีเด่นมีดังมาตั้งแต่เธอเธอไม่ต้องไปพูดโฆษณาเขาให้เขาเสียเสียหายหรอกไปพูดให้เขาเสียหายบ่ต้องไปว้าวเออดูตัวเองซะก่อนนะคะเออฉันละเกียดนักไม่รู้ไปพูดอะไรพูดในคนนู้นพูดคนนี้จิกไปจิกมาเล่นฉันข้างหลังด้วยฉันจะบอกให้อืมคุณผีปอบตาสวดเฉียดตะปาดว่าอยากดังออกมาบอกเฮ็ดอีหยังมาบอกเฮ็ดอีหยังฮะสิบอกให้ไปหาท่าตีผู้นั้นท่าตีผู้นี้เงือดไหลเออรับบ่ได้นางฟังแล้วนะนี่ฟังแล้วฟังอีกรับบ่ได้ปัญญาสมองบอกมาได้เองใดสายพันธุ์เดียวกันปาติโทเออของมึงอีหยังหัวยิกยิกตาสวดๆเอ้ยเงือดไหลเขียดตะปาดเห็นเคยเห็นอยู่บ่ฮะเคยเห็นอยู่บ่มนุษย์เขียดตะปาดน่ะบ่เคยเห็นมามาบ้านฉันนี่จะให้ดูมันเป็นยังไงเออว่าแวบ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 ว่าแวบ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 ไม่มีหรอกผมน่ะไม่เคยหรอกผมไม่เคยออกมึงออกกูเออผมไปเป็นศัตรูกับใครผมก็ไม่เคยออกกูออกมึงบุ้ยเออไม่เคยออกกูออกมึงเพิ่นว่ะเออคักหลายผมอย่ามาว่าผมนะเออไม่มีใครเขาอยากว่าคุณหรอกคุณไปนั่งไหว้คนโน้นคนนี้กัดคนโน้นคนนี้กัดลับหลังอีกต่างหากกัดฉันนี่กัดลับหลังอีกต่างหากมากัดทำไมนะคุณผีปอบตาสวดเขียตะปาดหานางสวบผู้นั้นสวบผู้นี้ไปบอกให้ผู้นั้นผู้นี้ปฏิโทมึงบอกให้แม่กูตีมึงยางท่าเดินแบบตุ้งติ้งตุ้งติ้งตุ้งติ้งอืมมึงเดินจังไดมันก็บ่สวยคือเขาดอกเขามีเอกลักษณ์เขามีความสวยเป็นของเขาดูตัวเองหน่อยอย่าไปพูดให้คนอื่นเขาเออบักตาสวดผีปอบเขียตาปาดมึงไปดูดิตัวแม่น่ะเขาจะสวยเด่นจะตายเขาเป็นเอกลักษณ์เขามึงไปว่าเขาทำไมเออปัญญานิ่มคนทั่วโลกเขามีกันเป็นทั่วโลกเออคนก็เป็นลักษณะแบบนี้เขามีกันทั่วโลกอย่าเขาดีเขาบ่จับกุมกันนะเออมึงว่าเขาเป็นกระเทยมึงว่าเขาเป็นอ่าเพศที่ว่าแปลกๆเป็นคนอาภัพปัญญานิ่มอาภัพตรงไหนมันแปลกตรงไหนเออกระเทยได้ดีได้ดีก็เยอะแยะป้าที่โทมึงมาบอกให้แม่กูตีเออ สื่อทั่วโลกนี่ถ้าได้เห็นคลิปนี้จะบอกให้เขาต่อต้านเลยแหละเป็นคำพูดที่เหยียดหยามมากเลยนี่สมองปัญญานิ่มเว้ามาได้ยังไงพูดมาได้ยังไงเออเกิดมาก็ผิดปกติอยู่แล้วเพิ่นว่ามันจะผิดปกติยังไงทุกวันนี้มันเป็นปกติหมดแล้วเออเขาเปิดโลกรับกันหมดแล้วจักหน่อยก็กระใส่ผู้ชายกับผู้ชายจดทะเบียนกันไม่ยิ่งไม่ยิ่งจดทะเบียนกันทันตัว เออค่ะมันเปลี่ยนไปนะนะ เออเดี๋ยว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 ฉันจะไปหาพวกนะเออ ฉันจะบอกให้ ฉันนี่ชอบด้วยแหละ เออฉันจะไปหาพวกเลยเอาคำเว่าคุณนี่แหละเอาคำพูดของคุณนี่แหละนี่เออคุณไอ้ผีปอบตาสวดเขียตาปาดนี่คำพูดที่บอกว่าเออไม่ปกตินี่เกิดมาก็อาภัพอยู่แล้วนี่ปาติโทเขาเกิดมาดีปันนี่เออ รู้จักหรือเปล่าเคยคุยกับเขาไหม เออพี่อุ๊บเนี่ยเขาใจดีจะตายฉันเนี่ยคุยกับเขาเนี่ย ฉันเป็นคนธรรมดานี่โทรไปนี่โอ้ยสำเนียงเสียงเขาดับเพราะจะตายเออ ไม่ได้เด่นไม่ได้ดังอะไรเลยโทรไปเขาก็รับสายเขาก็พูดดีพูดอะไรเนี่ยพี่อุ๊บนี่ มันอย่ามาพูดนะอย่ามาพูดให้แม่ฉันตบสลบเลยเออ ไม่ได้กลัวด้วยนี่ อืม พูดอะไรนี่ฟังแล้วขัดหู ฟังแล้วไม่เข้าหู เออปฏิโทมาว่าเขาผิดคนผิดปกติดูตัวเองมั่งไม่ผิดปกติเลยเออฉันละนั่งดูคุณนี่ยิ่งกว่าผิดปกติอีก มันแม่นคนอยู่บ่เบิ่งคักเขาน่ะนะ เออจะแม่นอีหยังเนี่ยเดี๋ยวเบิ่งอะน่ะเขียดตะปาด อุ้ย มนุษย์เขียดตะปาด เออ ไม่ดูตัวเองมั่ง เออ มาว่าเขามาว่าทำไมเขาได้